ดึกใช่ไหม
โอ้โห
โอ้ ค่ะหนู
เรียนหนักมาก
หนูเป็นคนแบบทำชอบทำการบ้านตอนกลางคืน
ใช่แบบอ่านหนังสือเออทำยังไงเรา
ใช่แล้ว ล่าสุดตอนจะจบเนี่ยทำทีสิสนั้นโอ้โห เขาจะเอาเกียรตินิยมให้ได้ไง
นี่
เออแล้วก็ได้แล้วด้วยนะ
ได้แล้ว
ได้เลยค่ะ
<laughs> คือแบบแทบจะไม่ได้นอนเลยแบบ
ใช่ ค่ะ
ผอมแบบผอมผอมลงเยอะเลยแบบกินก็น้อยนอนก็น้อยอะไรอย่างเงี้ยเครียดเออ
ไม่ค่ะแต่ก็ดีขึ้นแล้วตอนนี้กลับมาปกติแล้วค่ะ
ใช่ ส่งทีสิสเสร็จโทรมาร้องไห้กับแม่แบบว่าขอไปถึงกับขอไปอยู่คอนโดเพราะว่าอยากอยู่คนเดียวไม่มี
<laughs>
อ่าอ่าอ่า
สมาธิ โทรมาร้องไห้จะเป็นจะตายแล้วตายแล้วลูกจะโดดตึกตายไหมวะเนี่ย
ไม่ไม่
อ่ะอาทิตย์หน้าวันแม่แล้วเซย่าอยากบอกอะไรคุณแม่
ค่ะก็ ก็ได้ได้มาจริงๆได้มาวันนี้ก็รู้สึกแบบได้เห็นแบบว่าคุณแม่เลี้ยงเราตั้งแต่เด็กอะค่ะแล้วก็ได้เห็นแบบว่าทุกๆคนทุกคุณแม่ทุกๆคนเขาก็แบบว่าเหมือนเอ่อ
อืม อ่าฮะ อ่าฮะ
dedicate แล้วก็เหมือนเอ่อ
อืม
รักลูกมากๆค่ะก็ก็เห็นว่าคุณแม่เมื่อก่อนก็คงเป็นอย่างนี้เหมือนกันเพราะคุณแม่ก็อยู่ในชมรมนี้เหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
อืม
ค่ะก็นั่นแหละค่ะ
นี่อันนี้มานี่คือแบบเจอ พยาบาลเจอคุณหมอเจอที่ที่เลี้ยงเซย่าตั้งแต่คลอดออกมา
อืมใช่ค่ะเห็นตั้งแต่เด็กเลยค่ะ
อื
หลายคนเลยค่ะ
ม อ่ะแล้วแล้วแม่ล่ะคะอยากบอกแบบอะไรลูกสาวคนนี้ภูมิใจในตัวลูกสาวคนนี้ขนาดไหน
ค่ะ
ใช่โอ้ภูมิใจมากเอาจริงพูดจริงๆอ่ะภูมิใจกับเขามากนะเขาเป็นเด็กที่
ครับ อืม
รักดี
มีความพยายามสูงมากแล้วก็แบบรับผิดชอบมากก็คือไม่เขาเรียกว่ามองภาพไปอ่ะเขาเหมือนถ้าแม่พูดอ่ะก็จะบอกไม่เสียแรงที่เหนื่อยเออที่เหนื่อยเลี้ยงเขามาอะไรเงี้ยเรียนจบแล้วก็แบบ
อืม
เออรู้จักแบบว่าทำงานรับผิดชอบอยากแบบสร้างอนาคตอะไรเงี้ยคือไม่ต้องเราไม่เราเป็นแม่ที่แบบไม่ต้องไปคอยจำจี้จำไฉเขาว่าเซย่า ทำไมไม่ทำงานหรืออะไรอย่างเงี้ยไม่มีเลยมีแต่เราต้องเบรกเขาว่าเซย่า ชิลบ้างลูกไม่ต้องเครียดขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เออเพราะอยากให้เขาแบบมีความสุขกับชีวิตที่สุดอะไร
ค่ะ
อย่างอย่างตอนนี้ก็เรียนจบแล้วเรามีแบบว่า
อย่างเงี้ย
ค่ะ
อยากทำอะไรต่อหรือว่ายังไงบ้างครับคุณแม่
ค่ะก็ตอนนี้ก็จริงๆก็กำลังจะเล่นซีรีส์ค่ะใช่ค่ะ
อืม อ่า
ใช
ก็เอ่อก็ลองดูค่ะเป็นเหมือนเป็นประสบการณ์ค่ะเพราะหนูรู้สึกว่าแบบก็จบแล้วได้มีเวลาที่จะแบบได้ลองทำหลายๆอย่างที่เราอยากทำแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช
่ ใช่ ใช่ ที่แรกคิดเยอะเพราะว่ามัน่เป็นซีรีส์ยูริใช่ไหม Girl Love คิดเยอะว่ามามีหนูจะเล่นดีหรอแบบมันจะดีหรออะไรเงี้ย
ใช่ค่ะ ค่ะ
เราก็แค่บอกว่าเฮ้ยมันคือประสบการณ์ชีวิตมันคือการแสดงมันไม่ได้มันไม่ใช่เป็นชีวิตจริงอ่ะคือการแสดงถ้ามันมีโอกาสเข้ามาแล้วบทมันก็โอเคคู่ที่เล่นกับเราก็ดีทำไมเราจะไม่ลองทำมันคือประสบการณ์มันจะออกมาเป็นยังไงก็ไม่เป็นไรถือว่ามันคือการได้ลอง
อืม
ก็เหมือนเวลาเราทำงานไม่ใช่งานอะไรก็แล้วแต่หรือ
อืม
อืม
การทำธุรกิจอ่ะการทำมันไม่ได้เราไม่รู้หรอกว่ามันจะ success หรือเปล่าแต่ว่าถ้าได้ลองทำก็ดีแล้วถ้ามันไม่ success เราก็เป็นจุดหนึ่งที่ทำให้เราต้องปรับตัวแล้วก็ทำใหม่ไม่เป็นไรอะไร
อืม
อย่างตอนแรกเซย่ากังวลเรื่องในเรื่องของ
เงี้ย
ค่ะ
เซ
<laughs>
กังวลเรื่องอะไร
ย่ากังวลในเรื่อง
กังวลเรื่องอะไร
ที่แบบว่าไม่อยาก
ของอะไร
เหรอคะ
ยูริอ่ะที่กังวลไหม
ไม่ก็ไม่กังวลนะคะจริงๆก็
จริงเหรอ
<laughs> ก็กังวลนิดหน่อยไม่ไมยเป็นเป็นการ
อ๋อ
acting ครั้งแรกของหนูด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าก็
ใช่แต่แต่นาง acting ดีนะ
ในเรื่อง
แต่พอได้ลอง
นะ
เออ
พอได้ลองแล้ว
ได้ลองก็สนุกค่ะเพราะว่าจริงๆไม่เคย
เราเจงเป็นไงบ้าง
acting มาก่อนเลยไม่เคย acting ต่อต่อหน้ากล้องมาก่อนเลยอะไรอย่างเงี้ย
เออ
อันอันนี้เสร็จหมดแล้วเหรอ
ค่ะ
ถ่ายเสร็จหมดแล้วหรือว่า
อันนี้ถ่าย pilot ไปแล้วค่ะใช่ก็ตอน
อ๋อถ่ายถ่ายไปแล้ว
ใช่
นี้กำลังรอให้ pilot ออก
รอเปิดกล้องรอเปิดกล้อง
ใช่ค่ะ
อ่ะแล้วในความ part ของเพลงเราล่ะก็คือยังทำ
ค่ะ
ก็ยังท
อยู่ไหมหรือว่า
เพลงก็ยังทำอยู่ด้วยค่ะใช่ค่ะ
ำ
คู่กันไปเนาะ
ใช่จริงๆเพลงก็ก็มีเสร็จไปเออเพลงอะเสร็จไปแล้วรอถ่าย เอ็ม วี เพราะด้วยความที่เขายุ่งแหละคือรอมันเป็นเพลงคู่เหมือนเดิมก็เลยต้องรอให้คิว match กับมิย่าด้วยอะไรเงี้ย
ใช่ตอนนี้มิยากำลังใกล้จะบินไปฝรั่งเศสแล้วค่ะไปเรียนต่อ
ครับ